บอกเลย บอกเลย ก่อนหน้านั้นกูสู้กับอีนี่เว้ยแล้วมาอีนี่หัวแดงไม่มาตี หัวเราดังมากตอนนั้นอ่ะ ว้าว เปิดเลย
달릴 시 간이다.
เสียเสียกูผาง
저 밝힌다. 아니요. 저 갈까?
แล้วทำไมตอนนี้กูจริงจังวะ
계속해봐라. 이 폭풍이 찾아들 때까지.
ถ้ามันมีคนมาแย่งตีนะกูบอกเลยกูขำหนักกว่านี้
와일드 헌트야.
เอาตัวอื่นมา ตัวเชี่ยอะไรดีวะ เอาฟอลก็ได้ ต้องรีเซ็ตก่อนถึงจะได้
제압을 준비합니다.
อ่า กูนึกว่ามันจะเป็นดาบ
오, 뭐야 뭐야?
สรุปมันแม่งเป็นค้อนอะ
발목 잡지 않도록 최선을 다할게요.
돈 벌러 가자.
이 싸움을 끝내주겠어.
When you what you choose character คิดว่าตัวอะไรอ่ะ
격정 속에서
อ๋อ มันจะถามเฉย กูถามว่ามึงเลือกตัวเชี่ยอะไร กูถามเนี่ยมึงตอบหนู
걸려라.
รอมึงตายเถอะ ตายแล้ว ไม่ต้องไล่คิวกูไอ้เหี้ย
제대로 해보고 뭘.
เดี๋ยวดิเดี๋ยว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 มึงมาไงเนี่ยมึงไง
돈 벌러 가 자.
มึงมาไงเนี่ยมึงมาไงเนี่ยมึงมามึงมาไงมึงมาไงมึงมาไงไง มึงมายังไงของมึงเนี่ย
걸려라.
มึงสู้ดิมึงปกติมึงใช้ดาบไม่ใช่หรอ
걸려라.
เออ มึงเกี่ยวเฮียอะไรเนี่ย
걸려라. 걸려라.
เออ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  เชี่ยมึงใช้ปืนใช้ปืนแล้วมึงเก่งเลย มึงยิงใครอ่ะ
걸려라.
อย่าดูว่าเสียงประทัดที่แรงแค่ไหนอ่ะ
음, 제대로 찝었군. 자, 한 건 했고.
โย เออเสียงกูเสียงกูไปแล้วกูปะแล้วกูจะเงียบทำไมเนี่ยกูเงียบทำไม
이번에야말로 이 싸움을
กูกูไม่เกี่ยว กูไม่เกี่ยว มึงตีแล้วมึงหนีไง I have you there. What the fuck happened is there?
걸려라.
กูกูเกี่ยวเหี้ยอะไรกับเขาอ่ะโคตรอายโคตรอายเลย อายเลย กูหนีเลยหนีเลยหนีเลยนี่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 นี่เลยนี่เลยอืมถ้าเกมนี้กูกูเล่นนะ แต่เป็นเกมอื่นกูไม่เล่นกูเคยเจอแฮกเกอร์ <laughs> กูเคยเจอ <laughs> กูเคยเจอแฮกเกอร์ในแบบนี้เว้ย มันป่ามันป่าคนไม่หยุดเลย อยู่ใกล้ปุ๊บป่าทันที เออจะไปไหนก็พี่ชาย <laughs> ไปโผล่ไปแกล้งเพื่อนอีกเออเออเออโอ้ยผิดอัน ไปแกล้งเพื่อนกันเถอะโอ้ยเลิกถ่ายคลิปแล้ว โอเค มันจะสิบนาทีแล้ว